สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ เจ็ด มกรานะคะ วันนี้เราอัดคลิปลงนะคะ มีเสื้อผ้ามาให้ลูกค้าได้ชมทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ คุณลูกค้าราคาก็ตั้งแต่ ยี่สิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ร้านนาวเป็นเสื้อมือสอง ผ่านการซักรีดทำความสะอาดแล้วหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจในผ้ามือสองนะคะ ก่อนเอฟสินค้าฟังรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ที่ตัวที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้า รายการที่หนึ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขามีตำหนิเนาะ คุณแม่เห็นไหมเป็นรอยอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย แต่ว่าเป็นผ้ายืดนะคะ ใส่สบายเนาะ เน้นว่าไปใส่เล่นนะคะ ตัวนี้มันเป็นผ้ายืด เพราะฉะนั้นก็จะมีขุยในเนื้อผ้านะคะ แต่สภาพโดยรวมก็คือโอเคอยู่ ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ สภาพใช้ได้นะคะ โอเค รายการที่หนึ่งค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้เอาไป สามสิบบาท รายการที่หนึ่ง สามสิบบาทนะ อกอยู่ที่ห้าสิบสี่ค่ะ อกห้าสิบสี่ ความยาวสามสิบสอง อกห้าสี่ยาวสามสองค่ะ ลักษณะเหมือนผ้าเลยอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่หนึ่งค่ะ สามสิบบาท รายการที่หนึ่ง สามสิบบาทค่ะ ตัวนี้คือรายการที่หนึ่งนะคะ ใครชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเนาะ รายการที่หนึ่งนะ สามสิบบาทเท่านั้นนะแม่นะ เอาต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ เดี๋ยวเก็บรายการที่หนึ่งก่อน ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองตัวนี้เป็นชุดเดรสค่ะ คุณลูกค้า มันก็อยากเป็นผ้าที่จะบางบางนิดนึงนะคะ บางแล้วก็เออ ไม่ได้น่าเกลียดนะ สภาพก็ค่อนข้างโอเค ถือว่าใช้ได้นะ โอเค ลูกค้าท่านไหนชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่
สอง
รายการที่สองนะคะ รายการที่สองตัวนี้ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่หกสิบบาทเนาะ รายการที่สอง หกสิบบาทนะคะ รอบอกของเขาค่ะจะอยู่ที่สี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบ สี่สอง ความยาวอยู่ที่สี่สิบ ยาวสี่สิบนะคะ คุณลูกค้านี้ขายตามสภาพนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ พิมพ์รายการที่สอง หกสิบบาท รายการที่สอง หกสิบบาท สภาพถือว่าใช้ได้เนาะ เอ่อ ไม่ได้สวยกริบเหมือนมือหนึ่งนะ คุณแม่นะ แต่ว่าสภาพถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนิดนึง ตัวนี้เป็นเดรสนะคะ เป็นเดรส หุ่นประมาณนาวใส่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นาวสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขออนุญาตแขวนรายการที่สองไว้นี่ ต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นสายเดี่ยวนะคะ สายเดี่ยว เสื้อกล้ามสายเดี่ยวประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าเนี่ย ด้านหน้า นี่คือด้านหลังนะคะ ตัวนี้ตัวเล็กนะ สำหรับคนไซส์เล็กนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่สามเนาะ เอาไปห้าสิบบาท รายการที่สาม ห้าสิบบาท อกได้สามสิบแปดนะคะ ลูกค้าขา อกสามสิบแปด ความยาวยี่สิบสี่ อกสามแปด ยาวยี่สิบสี่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ หุ่นประมาณนาวใส่ได้นะคะ พิมพ์รายการที่ รายการที่สาม ห้าสิบบาท รายการที่สาม ห้าสิบบาท ชอบตัวไหนรีบทักมาเลยนะ ลูกค้าลงคลิปไปแล้วนะกลัวมันจะหมดก่อนนะ ลงคลิปไปแล้วต้องหมดก่อนแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นลูกค้ารีบเลยรีบเลยนะคะ ต่อไปนะ ต่อไปตัวนี้เป็นรายการที่
สี่
รายการที่สี่นะคะ
สี่
ของ Y Faber นะ ยี่ห้อ Y Faber นะคะ ตัวนี้เป็นเดรสนะ คุณลูกค้าเป็นเดรสสายเดี่ยวนะคะ สีเขียวสวยเลยนะคะตำหนิไม่มีนะคะ สภาพค่อนข้างโอเคใหม่ด้วยนะคะ สวยนะ แต่ว่าสายเขาปรับไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน สายปรับไม่ได้นะคะ สายปรับไม่ได้นะ แล้วก็มีเชือกด้านหลังเนี่ยสำหรับผูกโบที่ด้านหลังนะคะ ผูกโบด้านหลัง อ่า ตัวนี้นะคะ ลูกค้ารายการที่สี่ รายการที่สี่ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ อกสามแปดโหเล็กจังเลย อกสามแปดโอ้มีรอยขาดนะ มีรอยขาด เดี๋ยวนะให้ดูตำหนิ อกสามสิบแปดเอาไปหกสิบบาท ความยาวสามสิบแปด อกสามแปดยาวสามแปดค่ะ เนื้อผ้านะคะ เป็นเลยอนนะคะ ลูกค้า เป็นผ้าเลยอนนะคะ ตำหนิมีตรงนี้ไหนล่ะ เห็นแวบๆ คือถ้าไม่ตั้งใจดูจริงๆ ก็จะมองไม่เห็นเนาะว่าเขามีตำหนิตรงไหนอ่ะ ตรงชายเสื้อนะคะ ตรงนี้มีรอยขาดนิดนึง แต่จริงมองไม่เห็นเลยนะอ่ะ มองไม่เห็นเลยเนาะ ขออกสามสิบแปด คุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ หุ่นเท่าๆนาวใส่ได้นะคะ พิมพ์รายการที่สี่ หกสิบบาท รายการที่สี่ หกสิบบาทนะคะ วันนี้สามีไม่อยู่นะ คุณแม่นะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ รอดูอีกทีวันพรุ่งนี้ละกัน วันนี้ก็ดูเป็นคลิปไปก่อนนะแม่เนาะ รายการที่สี่ราคา หกสิบบาท ต่อไปนะคะ คุณตา เดี๋ยวอันนี้มีมีอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ สายเดี่ยว รายการที่ห้าสายเดี่ยวนะคะ สายปรับไม่ได้ ผ้าชีฟองอย่างดีเลยนะคะ อกห้าสี่ห้าหกนะคะ ประมาณนี้ ไซส์ตามเสื้อ สาม เอ็กซ์ แอล อกห้าสิบหกไม่ต้องเขียนค่ะ ไม่ต้องเขียน
เขียนมันอันนั้นละ
อกห้าหกความยาวยี่สิบเก้าเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่
ห้า
รายการที่ห้าค่ะ ราคาห้าสิบบาท รายการที่ห้า ห้าสิบบาท
เขียนเป็นขีดอยู่ทั้งหัวมันนะสี่
นะ เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ ผ้าผิวๆอย่างนี้เลยลูกค้า อันนี้ใส่สวยนะ เอาไว้ใส่ด้านในเนาะ ไปใส่ซับในก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเสื้อตัวในแล้วก็ซับอีกทีนึง ทับอีกทีนึง ใส่เสื้อทับอีกทีนะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าราคา ห้าสิบบาท ต่อไปเป็นเสื้อนอนค่ะคุณแม่ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกเสื้อนอนตัวนี้นะคะ เป็นลายก้อนเมฆ ผ้าเขาจะเป็นผ้าแบบผ้าเด็กๆอะ่ะ นุ่มๆนะคะ อ่ะตัวนี้ไซส์ตามเสื้อระบุเป็นไซส์ L นะคะของ Cloth Barlow นะคะตัวนี้รายการที่
หก
รายการที่หกนะลูกค้าขารายการที่หก อกได้สี่สิบสี่ค่ะความยาวอยู่ที่ยี่สิบหกอกสี่สิบสี่ยาวยี่สิบหกคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์รายการที่หกราคาเอาไปสามสิบบาทเป็นผ้าคอตตอนนะลูกค้าเป็นผ้าคอตตอนนะสามสิบบาทก็พอเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ดูใกล้ๆก่อน ต่อไปเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะรายการที่เจ็ดสายเดี่ยวตัวนี้นะคะ สายเดี่ยวตัวนี้แขนปรับไซส์ได้นะคะแขนปรับไซส์ได้เป็นทรงนี้นะคะรายการที่เจ็ดตรงนี้นะคะจะมีรอยเปื้อนนิดนึงคุณลูกค้าเอาเป็นว่าเอาไปไว้ใส่เล่นใส่หัวใส่ไม่เครียดเนาะคุณแม่เนาะ เป็นของทอริสนะคะเป็นของทอริส ตัวนี้ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะพิมพ์รายการที่
เจ็ด
เจ็ด อกสี่หก ความยาวสามสิบเอ็ดอกสี่สิบหกยาวสามสิบเอ็ดคุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะคะตรงนี้มันมีรอยเหลืองนะแต่ว่าเราซักแล้วนะคะมันก็ยังมีนิดนึงอ่ะแต่ว่าสภาพโอเคอยู่คุณแม่ท่านใดชอบตัวนี้นะคะพิมพ์รายการที่
สี่
รายการที่เจ็ดราคาเอาไปยี่สิบบาทพอค่ะรายการที่เจ็ด ยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปนะตัวนี้มีเนื้อผ้าด้วยนะยังไม่ได้บอกผ้าใช่ไหม สายสามารถปรับได้นะคุณแม่นะสายปรับได้นะคะเป็นผ้าเลยอนคอตตอนนะคะเป็นเลยอนคอตตอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะพิมพ์รายการที่เจ็ด ยี่สิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่
แปด
รายการที่แปดค่ะลูกค้าตัวนี้สีน้ำเงินนะคะกระดุมผ่าหน้านะคะแขนเป็นทรงแขนล้ำแบบนี้ สภาพดีสภาพสวยนะตัวนี้สวยเลยนะคะผ้าทิ้งตัวนะคะเป็นลักษณะแบบชีฟองนะคะตัวนี้รายการที่แปดนะคะเอาไปแปดสิบบาท รายการที่แปด แปดสิบนะคะรอบอกอยู่ที่สี่สิบแปดค่ะ
มันจะตกนะ
ความยาวยี่สิบแปดอกสี่สิบแปดยาวยี่สิบแปดค่ะเป็นโพลีเอสเตอร์ไซส์ตามเสื้อระบุเป็น สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะพิมพ์รายการที่แปด แปดสิบบาทรายการที่แปดแปดสิบบาท
มันจะตกมันจะตกลูกมันจะตกนะ มันจะตก
เดี๋ยวเราหาอีกนิดนึงเหลืออีกสักสองตัวนะต่อไปเป็นรายการที่เก้า
ตกนะ
รายการที่เก้าตัวนี้ก็สวย ตัวนี้เป็นแบบโชว์ไหล่นะทุกคนนะ ตัวนี้เป็นแบบโชว์ไหล่นะคะโชว์ไหล่โชว์แขนนะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
เนี่ยเขาจะเป็นทรงเนี้ยแขนเขา อกห้าสิบหก ห้าสิบแปดนะคะอกห้าแปดเหรอเดี๋ยวไซส์ตามเสื้อแจ้งว่าเป็น สอง เอ็กซ์ แอล นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวัดให้ดูนิดนึงแต่มันตัวใหญ่อะลูกค้า อกได้ห้าแปดเลยอ่ะห้าหกห้าแปดนะแต่ไซส์ตามเสื้อระบุเป็น สอง เอ็กซ์ แอล ความยาว ยี่สิบเก้า ค่ะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมความยาว สามสิบ เป็นโพลีเอสเตอร์ผสมไนลอนนะคะเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ใส่เสื้อที่แบบว่า เป็นทรงให้ลูกค้าดูเนาะ เนี่ยมันจะเป็นทรงประมาณนี้ค่ะลูกค้า นะ ทรงประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนะนี่ขอคนที่ชอบจริงๆเนาะลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ค่ะพิมพ์รายการที่เก้านะเขามีซับในนะคะ รายการที่เก้าเนาะนี่ดู สวยนะคุณแม่สวยตัวนี้ไม่ได้พูดเล่นเนาะ มันได้ห้าแปดถ้าชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่เก้าค่ะเอาไป่แค่
แม พี่เบอร์มาด้วย
หกสิบบาทก็พอเอาไปหกสิบพอ
แม่พี่เบอร์มาด้วย
เน้นออกเนาะโอเคสวัสดีครับลูกค้าคุณแม่หน่อยสวัสดีครับลูกค้าทุกคน
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ป่าเป้งไม่อยู่เพราะนั้นเด็กๆก็จะมาอยู่กับแม่นาวเนาะกวนนิดนึงสไปไม่กวนหมาม้านะหลอกไปเล่นรอข้างนอกก็ได้ลูกปะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วครับอ่ะไปดูการ์ตูนเรา
หิวข้าวผัด
เอ้าก็ให้ยายตักให้สิแม่ทำให้แล้ว
เออไปให้ยาย
ตักให้หน่อยนี่
ไปให้
ไปบอกยายไปยายนั่งอยู่ข้างนอกแม่ทำงานแป๊บหนึ่ง
ทำงานแป๊บหนึ่งแล้ว
ผัดข้าวให้แล้วไม่มีคนตักให้ก็เลยมาตามแม่ไปตักอ่ะลูกค้าแป๊บหนึ่งนะอีกนิดนึงอีกตัวเดียวเนาะ
ไปไปบอกยาย
อันนี้รายการที่เก้าแล้วนะคะ
ไปไปอีกตัวเดียวก็เสร็จแล้วลูก
ก็จะประมาณนี้นะคุณแม่นะเพราะไม่มีคนอยู่เนาะสามีไม่อยู่ก็จะต้องมาดูกัน ดูเด็กๆช่วยกันกับคุณตาคุณยาย อ่ะรายการที่เก้านะอกห้าแปดนะใครชอบตัวนี้เมื่อกี้เราลองให้ดูแล้วเอาไปเลยหกสิบบาทรายการที่เก้า หกสิบบาทตัวสุดท้ายของวันนี้เนาะ เพื่อไม่ให้แบบต้องลงบ้างอะเนาะแม่เนาะต้องลงบ้างนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้เป็นเสื้อคลุมแล้วกันเป็นเสื้อคลุม เดี๋ยวเปิดถอยให้แม่ก่อน เสื้อคลุมตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราลองให้ดูเป็นสีกรมท่านะคะ ลูกค้าตัวนี้รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะ เป็น free size ไม่ตา free size คงไม่ได้เนาะมันอยากเล็กนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองวัดก่อน เปิดดึงให้แม่หน่อย
อันนี้
เออ ขออกสักประมาณสี่สี่สี่หกสี่สี่สักอกสี่สิบสี่
อกตีตี
ความยาวอยู่ที่ประมาณเออแป๊บหนึ่งนะคะนวัดจากส่วนที่ยาวที่สุดนะ สี่ห้า เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่สิบค่ะเอาไปแค่ห้าสิบบาทก็พอ สิบห้าสิบบาท อกสี่สี่ก็พอนะลูกค้านะใส่เสื้อขาวแบบนาวอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เป็นเสื้อกั๊กทับอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือด้านหน้าเนาะไม่บังลูก ตัวนี้คือด้านหน้านะคะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้คือด้านข้างด้านหลัง
จะไปทำให้แล้ว
นะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์รายการที่
กิน
สิบ
กินไปหมดเลยนะจะได้อิ่ม
ราคาห้าสิบบาทนะคะ วันไหนที่นางไม่ได้ขายนะคุณแม่เราจะพยายามลงคลิปไว้ให้คุณแม่ได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องคิดถึงนะ เดี๋ยวยังไงก็กลับมาไลฟ์สดอีกเหมือนเดิมนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการให้ส่งสินค้าสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ค่าส่งกรณีโอนเงิน สี่สิบ บาท เก็บปลายทางค่าส่ง ห้าสิบ บาท พื้นที่พิเศษพื้นที่ห่างไกล คิดยอดตามจริงนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบชอบตัวไหนพิมพ์รหัสสินค้ามาได้เลย ตัวไหนที่ขายออกไปแล้วเราจะแจ้งคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีให้ชมทั้งหมดสิบตัวนะคะ คุณแม่โอเคสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ